ครับผม
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้าน
สวัสดีครับ
นะฮะบ่าวต้นแล้วนะครับผมนะฮะ ก็มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะฮะตอนนี้มี
เลนข้างซ้ายเบลอหน้าจอจ้า
นะฮะพี่อิสระนะครับผม
อ่าตอนนี้เป็น ป้ายชั่วคราวนะครับไม่ต้องนั่นมากนะครับ
นะฮะ แล้วก็
ถ้าดึงมากๆตึงๆมากๆมันขาด
นะฮะยายสมอนนะฮะแล้วก็นู่นนะฮะ
ตอนนี้
บอสนาทีนะฮะบอสนาทีก็มาถึงแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ยอดตอนนี้นะครับณเวลานี้กี่โมง
ขณะนี้เวลา
สิบเจ็ดจุดสี่ห้านะครับ
สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ครับ
ยอดอยู่ที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับผม
อ๋อ
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน x x x นะครับ
นะฮะหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ
อ่าตัวเลข อ่า
นะครับก็เปิดเผยได้เนาะนะฮะไม่ใช่อะไรที่ต้องเป็น
เปิดเผยได้เปิดเผยได้ เพราะว่าพวกเรา
ความลับนะฮะ
เอฟ ซี พอซอที่เรา
นะฮะมันเป็นการแสดงพลังแห่งความรักแล้วก็
เรากันมา ครับผม ถูกต้อง
ความห่วงใยนะฮะที่พวกเรามีต่อครอบครัวของ
เพิ่งขึ้นไลฟ์บอก
นะน้องบ่าวต้นสตูดิโอนั่นเองนะครับผมนะ
เออนี่ยังมาแล้วนี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่
นะ
นี่มาแล้วนี่
ตอนนี้มองเห็นป้ายนะฮะ
สวัสดีเอฟ
ที่เป็นป้าย
ซี
backdrop หน้างานนะครับ
สมอน เอฟ ซี
ที่ทางน้านะฮะทำมาให้นะครับ
ดูพันสี่แล้วคนเอฟ ซี
สวยงามเนาะทุกคนนะครับ
นะ
ทั้งหกรูปที่เลือกมาก็
เราห้องให้ยัง
แสดงถึงตัวตนนะที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องบ่าวต้นได้
อะไร
นะชัดเจนนะฮะอย่างดีเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้พักเลยบอกไม่ให้ค่อยพักเลยเหรอ
เราจะสังเกตเห็นอิริยาบถเหล่านี้นะฮะ ในปกคลิปในปกไลฟ์สดนะฮะ
จะให้นาทีฟาดอีกนะ ไปแล้ว
เออ
อยู่เป็นประจำนะฮะ
ยุติการฟาดแล้ว
<laughs>
ฟาดไปแล้วสงสารแม่ บอกด้วย เพื่อยาย
แค่นี้วัวยิ่งดึงมันยิ่งวิ่ง
สองชั่วโมง
อืม
จากชัยภูมิเยี่ยม
<laughs>
เต็มที่เลย ดังในป่าหกสิบ
อย่าพูดออกอากาศดิครับ
พูดออกอากาศไม่ได้
เออ
เออ
ไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกไปแจ้งจับอีก
เออเพราะเป็น YouTube ช่องใหญ่นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องไปตาม
ไม่ต้องหรอกมันมีไฟส่งถึงบ้านอยู่แล้ว
ไปตามความเร็ว
ไม่เอามีมีประจำอยู่แล้ว
<laughs> เอาเอา คือพวกจะไปตาม
ดูประจำอยู่แล้ว
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นการสนับสนุนให้รัฐมีรายได้
โอ้ไม่ต้องห่วงตอนนี้เขายังเขายังไม่โคกัน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องยายสมอนนะครับ
อ่า ตอนนี้เขายังไม่โคกันไม่ต้องห่วง
ผมก็มาถึงแล้วนะครับ
<laughs> รอสักพักเหรอ
ฮะ
ใช่ใช่
<laughs>
ตอนนี้
พี่เสือมากี่โมงเนี่ย
ก็ได้ห้านาทีเนี่ยฮะ
เอาเหรอ
เพิ่งมาถึง
ดูครับขอบตาดำปีมันคนติดยาเชียว
เออ
<laughs> อุ้ยเอาเอาอีกแล้ว
เหลาหน่อยสิเป็นยังไงนะเอฟ ซี เอฟ ซี นี่เหลากันจังเลยวันนี้ทั้งวันเลย
สองสองช่องนี้รู้สึกว่าหวาดเสียว
เหลาหน่อย
เรามโนไปเองหรือเปล่าไม่รู้
ตลอดเลยนะเนี่ยคำพูดเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรา
เอ้า
มโนไปเองหรือเปล่า
<laughs> อ่า
แต่ว่า ผมโทรหาพอลลี่เมื่อคืนนี้ละคอมเมนต์ค่ะพอลลี่
อ่าฮะ
อ่าอ่า
อ่า
ได้กินยายาหม่องอ่ะ
อ่า
ได้กินยาหม่องแล้วก็กินแรงนะพี่เสือ
ครับ
ใช่
กินแรงก็ได้กินตั้งแต่นี้แหละไป
อืม
อืม
ขับไปเรื่อยแล้วไปถึงเวลาเวลาออกไปมันจะผ่านจุดตรงที่เรา
อ่ะ
ที่เราเอาเชิญวิญญาณน้อง
อ่าอ่าอ่าไปจุดธูปอัญเชิญวิญญาณ
เออเราก็ ผมก็เลยกลัวๆ <laughs> ก็เลยขึ้นไลฟ์ไปเลย
อืม อ๋อ
เอาเอาไลฟ์ตั้งแต่นี่เลยเห
อ๋อ
เออไลฟ์จะออกไปนี่ก็ไลฟ์เลยเพราะกลัว
รอ อ่า
อ๋อกลัวเอาเอา
ไง เออเราก็เราก็กลัวเราก็เลยขึ้นไลฟ์
ครับ
อ่า
แล้วก็กินยาหม่องเนี่ยมันเต็มกินรถอยู่บนรถเต็มไม่หายสักทีหนึ่ง
อืม อือ
อ่า
อ๋อยาหมองตั้งแต่นี่ไปเหรอมีใครทำหกป่ะ
ตั้งแต่นี้ไปเลย ไม่มีรถผมไม่มีใครยาหม่อง
อ๋อเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีใครนั่งด้วยผม
อืม
ผมแค่คนเดียวแล้วผม
อืม
ครับ
ไม่ใช้ยาหม่องไอ้เราก็ขับขับไปใช่ไหมครับขับไปด้วยความที่ว่าไม่คิดอะไรหรอกไลฟ์สดไป
ครับ ครับ
คุยเอฟ
อืม
ซี ไปแก
อ๋อผมรู้ละทำไมไลฟ์สดไป
กลัว
กลัว
<laughs> เหตุผลแรก
กลัว กลัว
เอาเอฟ
จริงๆอ่ะ
ซี เป็นเพื่อน
จริงๆก็ผมไม่เคยหลอนนะ
ครับ
แต่มาเจองานต้นนะผมเหมือนเหมือนเหมือนจิตเรามันอ่อนอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
เข้าใจป่ะ
ไม่ตอนลุงจะกลับก็ลมดอกไม้โชยมาด้วย
ไม่ เอฟซีเขาบอกว่างี้บอกว่าพี่นาทีอะพูดผิด
พูดว่า
อืม
เฮ้ยต้นน้องเอ้ยกลับบ้านกับพี่
อ
เฮ้
ื
ย
ม
เอฟ ซี เป็นคนเขียนมาเองเลย
เออ
แสดงว่า เอฟ ซี ดูละเอียดไงแล้วก็จำ
ใช่
คือ
ทุกคำพูด
แล้วตัวเอง
แล้วผม
ได้
ลืมคำพูด
ผมอะไปถึงโรงแรมใช่ไหมกินกินอะมันยังอยู่บนรถอยู่มันติด
เออ
อืม
ติดจมูกก็อยู่ใช่ไหมอะ
เออ
ครับ
ก็ไปเปิดห้องปุ๊บก็เข้าห้องไปเอาของไปวางเอ้ามาสักพักมาแล้วยาหม่องมาเยอะ
อ่า
กินยาหม่องมาเต็มเลยยาหม่องที่
อืม
ชอบเขาชอบทานั่นแหละเออ
บ่าว บ่าวต้นชอบตายจะปลูกอ่ะ
เอ
ชอบชอบชอบทานั่นแหละ
อ่าครับ
เออ
กลิ่นของเขา
แล้ว
อ
ว่า
เราก็คุยเข้าไปคอมเมนต์ช่องพอลลี่พอลลี่บ่าวต้นมันใช้ยาหม่องเหรอวะบอกใช้พี่มันใช้ประจำเลยเวลา
อืม อืม
ใช้ประจำ
มันขับรถเวลามันจะวูบ
มันก็ทา
เอาเหงื่อ เหงื่อก็แตกแอร์ก็เย็นแล้วเหงื่อแตกเต็มเลย
ใช่
เออ
นอนไปมาก็นอนไม่หลับก็เลยเปลี่ยนโรงแรม
โอ้
ฮะ
เปลี่ยนโรงแรมก็เลยเปลี่ยนไปอีกโรงแรมโรงแรมนี้ใหม่มากเลยใหม่โรงแรมใหม่
เออ อ๋อก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เบาต้นใช่ไหม
ไม่คิดก็คิดอยากจะลองไงว่า
ตอนแรกอ่ะ อ๋ออยากจะ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ่าวต้นจริงขอให้กินอ่ะ
ลองว่า อ่า อ่าฮะ
อยู่ที่โรงแรมใหม่หน่อย
อ๋
ครับ
อยากลองไงก็เลยเปิดโรงแรมใหม่
อ
ครับ
แล้วพักหนึ่งก็ได้กินอีก
โอ้
ไม่ได้เรื่องแล้วกูนอนไม่ได้แล้วต้นมึงเล่นพี่แล้ว
<laughs>
อืม
ก็เลยขอธูปพนักงาน
อ่า
โรงแรมขอ
ครับ
อ่า
จุดธูปดอกหนึ่งตรงพระศาลพระพรหมหน้าข้างหน้า
ครับ
อ่า
ว่าว่ามึงกลับบ้านไปนะต้นไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาก็เลยจุดธูปบอกกล่าวที่ทางก็เลยขึ้นไปนอนกำลังสลึมสลือกำลังจะหลับหลับมันเป็นเงาดำๆเหมือนใส่เสื้อเสียมดำๆเนี่ย
อืม อ่า เออ
อ่า
ยืนอยู่ปลายเตียงปลายปลายเท้าเลยโอ้โหพี่เพราะ
อ๋อ อ้วนป่ะ
ไม่เห็นลักษณะมันมืดแต่ว่าแต่เป็น
อ๋อ
รู้แต่ว่าเป็นเงา
มันมัน มัน
อ่า
ดำๆ
เป็นเงายืนอยู่ตรงปลายตีน
อ่าอ่า
อื
ปลายปลายปลายเตียงเราเนี่ย
อ่า
ม
ก็เลยบอกต้นมึงกลับมึงไปได้แล้วกูจะหลอนอยู่แล้ว
<laughs>
ก็เลยเปิดเพลงลั่นห้องเลยทีนี้ <laughs>
<laughs>
ผมว่าจะได้นอนตีสองอะพี่ผมผมแบบใจมันสั่นแล้วมันกลัว
เออ
จิตตก
อืม
เออ
จิตตกนอนแล้วกลัวแล้วแบบ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทีมัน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 ผมมาเมื่อก่อนอยู่วัดนะไม่เคยกลัวแล้วผีหรอก
ครับ อืม ๆ ใช่ ๆ
แต่มาเจอเคสเนี้ยเพิ่งซึ่งเราเพิ่งคุยตอนเช้าไง
อืม
อืม
แล้วตอนเย็นน้องเสียอย่างเงี้ยมันทำให้จิตเรามันจิตเรามันมันอ่อน
อืม
อืม
เหมือนเหมือนฝันเรามันอ่อน
ครับ
มันมโนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืมป
เมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนประมาณตีสามผมก็ผมก็ได้
หืม
ตื่นนอนนอนอยู่ดี
แล้วไฮไลท์ตอนที่เรายืนตรงเนี้ยเราได้กินดอกกุหลาบดาวเรืองใช่ป่ะ
อ่า
ใช่เมื่อตอน
ใช่ใช่ใช่ได้
ตอน
เฮ้ย
กินทุกคนเลย
กก่อนลุงจะกลับอะ
ดาวเรืองดาวเรืองมันไม่มีกลิ่นนะ
ตอนลุงจะกลับอ่ะ
ไม่มีเราเรา
ไม่มีอันนี้
แต่เมื่อคืนมันหอ
อันนี้มันหมดรุ่นไปแล้ว
มันหมดรุ่นกลิ่น
มมาก
คือคือกลิ่นมันแรงมากอ่ะ
อา ครับ
กลิ่น
เออมัน
กลิ่น
แรงมาก
วูบฟุบเข้ามา
ได้กลิ่นทุกคน
ประมาณสักสามสิบ
ขนลุกเลย
เลย
ประมาณสักสามสิบวินะประมาณ
ขนลุก
ใช่
อืม
ประมาณก็เลยก็เลยมองมองหน้า
แล้วเมื่อคืนตอนประมาณตีสามผมก็พลิกมากลิ่นแป้ง
อืม
ผมได้กลิ่นแป้งแบบแรงมากผมก็ดมว่าเอ้ยแป้งผมทาหรือเปล่าคือแป้งผมทาเป็นแป้งเด็กแต่ที่ผมได้กลิ่นมันเป็นแป้งเย็นมันคนละกลิ่นกัน
อืม แป้งเย็นอ่ะบ่าวต้นมันชอบใช้อยู่
เออใช่
แต่เมื่อคืนตอนตอนเดินไปส่งคุณ
แล้ว
อันนี้อันนี้
ลุงก็ได้
พอผม
อันนี้
กลิ่น
คิดนะพอผมคิดปุ๊บ
อันนี้เล่าให้เล่าให้ฟังนี่คือเป็นความ
ขนลุก <laughs> ผมคิด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่
ครับ
อ่า
ผมมาเจอมากับตัวเพราะว่า
ใช่
อ่า
ครับ
ผมเป็นคนที่เป็นคนที่จิตแข็งนะไม่เคยกลัวนะป่าช้ายังเคยไปนอนมาแล้วเลย
อืม
เมื่อก่อนอยู่ครูบาอาจารย์ไปนอนป่าช้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนอนเราก็ไม่ได้กลัวนะแต่มาเจอเคสเนี้ยมันทำให้ผมแบบกลัว
อืม ครับ
กลัวจริงแล้วก็เราไปเชิญวิญญาณเราไปอะไรเรา
เออ
นั่นเราเราผ่านตรงนั้นไง
อืม
ตอนคืนเมื่อกี้ก็เลยแวะเอานม
เออ ตรงไหนอะ
ตรงต้นตาลน่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็เลยอืม
ต้นปาล์มมาเหรอ
ต้นตาล
อ๋อ
เมื่อกี้ก็เลยแวะซื้อน้ำซื้อนมไว้ให้น้องตรงนั้น
เมื่อคืน เอ
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้แวะซื้อแวะซื้อ
อ เมื่อวานผมก็ขับผ่านตรงนั้นนะ
เมื่อกี้เราไม่ได้ผ่าน
มันจะเป็นต้นมะม่วงอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันจะเป็นมะม่วงพุ่ม
เออ
ต้นมะม่วงแล้วก็
หนึ่งเลย
ครับ
ต้นตาล
พุ่มหนึ่งเออต้นมะม่วงต้นตาลนั่นน่ะ
นั่นแหละ
ซ้ายมือ
แต่เมื่อกี้มาไม่ได้ผ่าน
อืม
<laughs> ของผมอะพอได้กลิ่นป๊อปตอนแรกก็คิดว่าเป็นกลิ่นของตัวเองแต่พอบอกพอนึกขึ้นได้มันไม่ใช่นี่หว่า
ก็เลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกต้นว่า
อืม
อ่า
คืนนี้ให้ไปหาอิสระนะ
เอาไปแล้วไปเมื่อคืนแล้ว
มึงไม่ต้องมาหากูแล้วมึงดูขอบตากูดำปีแล้ว
<laughs>
เออทำไมดำอ่ะ
กูจะไม่ได้นอนอยู่แล้ว
ไม่ได้นอนเมื่อคืน
ก็นอนน้อยไง
มันไม่
อ๋อไม่ได้นอนเมื่อคืนใช่ไหม
มันไม่ได้นอนแล้วมันกลัวผม
อืม
โอ้โห
กลัวจริงก็คือกลัวจริงนะเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
ขนาดแขนพระนะนี่
อ้าวให้พักเอาไม่อยู่หรอกครับโอ้โหเจออย่างผมอ่ะโธ่
<laughs> ผมเคยเจอตอนที่ผมไปที่รัฐ
โอ้โหตาดำเลย
ไออะไรนะอะไรนะที่สุราษฎร์อะอำเภออะไรนะละลานิคมอะไรนะ
อืม
อ่า นะ สำหรับคลิปนี้ก็นะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะจากอ่า
คีรีรัตน์คีรีรัตน์
บ้านบ่าวต้นสตูดิโอนะ เอฟ ซี เนาะนะฮะ
อำเภอคีรีรัตน์
อย่าลืมเข้าไปดูคลิปดูโฆษณากดไลค์ให้กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอด้วยนะครับผมนะ
เอ่อ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
มันจะเป็น
สวัสดีครับ
ถนนหลวงมันจะเป็น